พี่
ส่งหนึ่งมือแล้วครับ
ใส่อะไรปะเนี่ย
ส่งหนึ่งมือแล้วครับ
พี่ใส่อะไรมาเปล่า
โค้กอย่างเดียวแล้วครับ
หน้าดูสวย
โอ้สวยมากเพราะใส่วินเตอร์ <laughs> พี่นิกกี้หน้าเด็ก
กูว่าถ้าเปียโนไลฟ์คนออกว่ะ
ทำไมอ่ะ
คนไปดูเปียโนอ่ะถ้าเปียโนจะกดไลค์อ่ะ
เคยเรียกเคยชนเรียก
ยังไม่เคยชน
ถ้าเปียโนกดไลค์ตอนเนี้ย
เพราะว่าผมหลีกทางให้ตลอดเลย เพราะสู้ไม่ได้ต้องหลีกทางอ่ะ ขนาดเมื่อตอนเย็นยัง7,000เลย
ได้พี่
เราต้องหลีกทางใช่ไหม ได้หน้าลงไปข้างล่างครับ น้องล่ะน้องไหนครับน้องในหน้าลงไปข้างล่าง
จะได้ไปลงข้างล่างเหรอ
น่าจะไปหาอะไรกิน
ไม่เคย
ไอไลฟ์บ้างไอไลฟ์ดีกว่าวะดูช่องไอดีกว่าวะ
เอาเลย
ไอไลฟ์ดีกว่าวะ
โอ้ย
ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้
เขาอุตส่าห์รีบกลับมา
ว่าอุตส่าห์กลับมาจากนครศรี
ลงเครื่องมาปุ๊บเลย
ไม่เห็นรถถัง FaceTime หาไงก็เลยลอง DM ไปหามั่งบังเอิญตอบแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามากรุงเทพเขาจะยอมเจอนะ
เรียกพี่นิกกี้เอง
1,200นะ
สู้พี่ไม่ได้หรอกพี่นิกกี้
พี่800พี่คนดู800อ่ะ รู้แล้วทำไมคนดูเยอะใช้ฟิลเตอร์นี่เอง
ไม่ได้ใช้แล้วถอดแล้ว
นี่ขนาดไม่มีฟิลเตอร์นะเป็นไง
นี่
นี่
อะไรเนี่ย
อยากลงไป dance แล้ว
จริงเหรอ ใครอยากดูเปียโนใครอยากดูเปียโน dance เขาบอกว่าเขาจะพร้อม dance แล้วพี่ขึ้นปุ๊บนี่คือเขา dance เลย
นี่สองคนนี้เขาบอกเขาเป็นดาว TikTok กันทั้งคู่เลยเพื่อนต้มๆเขาบอกเขา
ใช่ใช่ FC มาเม้น
ใช่ไหม
FC รู้จัก
เขาบอกดังมากดาว TikTok
สวยเกินไม่ได้ สวยสุดในข้าวสารในวันนี้เปียแชร์
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ นี่หมุนตัวหมุนตัวหมุน3-4 รอบแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวหมุนอีกเดี๋ยวหมุนอีกเดี๋ยวหมุนอีกรอก่อนเดี๋ยวหมุนอีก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 
หมดแล้วหมดแล้ว
ระวังล้มนะระวัง
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมุนอีกหมุนบอกเขินเขินแล้วหมุนตัว ไปตีกอล์ฟกับกูหมุนเป็นร้อยรอบ
ทำไมอ่ะ
ไม่ยอมตีเขิน
อ๋อ เจ้าของเป็นไฟครับเก้าอี้ครับ นั่งนั่งเลยคุณเปียโนต้องนั่งก่อนครับ
นั่ง
นั่งเลยครับคุณเปียโนนั่งเลยครับ
นั่ง
เดี๋ยวผมดูแลเองครับคุณเปียโน
อะไร
ไม่ของพี่
โอ้สุดยอดพี่ อีกรอบหนึ่งครับพี่
ไอ้น้องผมเป็นคนใจง่าย
อ๋อเน็ตไม่ค่อยดีค่ะ
เอาเลยนะเปิดเพลงอยู่
ว่าไงบอล
ข้างหลังเขาพูดเลยข้างหลัง
650ยังดีนะกู800
น้องเปียโนต้อง 8,900 ไหม
โอ้
8,900 ยังไม่ได้ร้องครับยังไม่ได้ร้อง
เมื่อกี้
คือถ่าย TikTok ไปก็จะ วน
7,000 เปียโนบอกพี่หน่อยดิลง TikTok ล่าสุดคนดูเท่า ไหร่กี่ล้าน
3.8 ล้านแล้ว
นี่3.8 ล้านแล้ว
ถึงล้านหรือยังพี่ถึงล้านหรือยัง
แต่ตัวแดงนะตัวแดงนะวันนี้ ตัวแดงนะตัวแดงนะ
ตัวแดง
กลัวเลยนะคะ
กลัวคุณเหงา
ไม่เหงาเลย พี่ไม่อยู่กับหนูเลย พี่ไม่สนใจหนูเลย
เอา บังแล้วบังแล้ว นี่
ไปหมดแล้ว โห2,000แล้ว
1,700เอง
มาเลยพี่
แต่ตู้ 7,000ไม่ได้ดิ
อ๋อแน่นอนนะคะ
บอกน้องระวังหน่อย
พี่ไม่ดูแลหนูเลย
เฮ้ยคุณ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวก่อน เกิดลืมตัว ไม่คิว
จริงปะเนี่ยจะเต้นจริงปะเนี่ย
จริงไม่สมัครเลย
ใช่เหรอ
เป็นเปียแชร์ค่ะ
อ๋อกลับร่างเหรอ
ไม่เคยเป็นร่างนั้นเลยค่ะทุกคน
เฮ้ย ทัวร์ลงหินแล้วเฮ้ยผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้ว
ทัวร์ลงแล้ว
ทานอะไร
งานอะไรคะ
คอนเสิร์ตพี่นิกกี้กับพี่พรพี่ฮอตครับ
มาไหมทุกคนมายังทันนะเขาบอกว่ารอให้คนเต็มร้านก่อนค่อยลงไป
ก็เกือบเต็มแล้วนะเมื่อกี้ลงไป
อ๋อหนูอยากลงไปแล้วอ่ะ
แค่พวกเราก็เต็มแล้ว
จริงทุกคนเห็นไหมว่ามัน20 คนได้ พอแล้ว พอแล้วเหรอคะ
ไป ที่มันแน่ FC บอกว่าพามาหาส้มๆกับฮาน่าหน่อยครับ
สวัสดีค่ะส้มส้มจิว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  are so very famous.
ว้าว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พอใจยังพอใจยัง
พอใจยัง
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 มันแน่คืนนี้มันแน่มันแน่ โอ้โห นี่ เป็นไงเป็นไง เอาเลยเอาเลย